อุ้ย
จมูกแดง
<laughs> จมูกแดง แล้วก็ที
แล้วก็แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ที่จะกินพิซซ่า
<laughs> ดูไข่สีชมพูอยู่นี่
ดีมากพ่อ
สีฟ้าอยู่นี่ สีม่วงดูยันไข่เลยนะ บอกเลยไข่ที่อยู่ในนี้
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ
สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ช่อง
สามหมูซ่า channel นะคะ
วันนี้นะคะสามหมูซ่ามีกิจกรรมสนุกๆมาเล่นค่ะ คือเกมทดสอบความจำนะคะ เดี๋ยวแม่จะอธิบายนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ
เอ๊ะแบบ
โดยการที่เดี๋ยวแม่จะไปเป็นตากล้อง เพราะว่าไม่มีคนเป็นตากล้อง แล้วจะไปอธิบายข้างหน้านะ โอเคแป๊บนึงนะคะสำหรับเกมนี้นะคะทุกคนกติกานะคะก็จะมีอยู่ว่า
นี่ดิ
จะแบ่งเป็น2ฝ่ายนะคะ ก็คือตัวหลักๆคือพี่ออโต้กับคุณพ่อ
เฮ้ยบ้า
แต่ว่าส่วนน้องหอมกับพี่ต้นน้ำใช่ไหมเดี๋ยวจะ ให้พี่ออโต้กับพ่อไปชุบกัน แล้วก็ใครชนะเป็นคนเลือกว่าจะเอาใครไปอยู่ทีมไหน
ให้น้องค่ะ
แล้วก็การเล่นก็คืออย่างนี้นะคะ
Okay.
หนูทีมหนู
ของที่อยู่ตรงหน้าใช่ไหมคะ คือแม่นะจะวางไว้
ดูทีมหนู
แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ฝ่ายที่เริ่มก่อนน่ะ เป็นคนขยับ สิ่งของ และอีกฝ่ายนึงอ่ะที่ปิดตาอยู่อ่ะ ตอนแรกให้ดูก่อนใช่ป่ะ พอเปิดตาปุ๊บ เอ้ย ตอนแรกให้ดูแล้วก็ปิดตา ปิดตาเสร็จแล้วเปิดตา แล้วก็ทดสอบความจำว่า อีกทีมนึงอ่ะขยับอะไรไปบ้าง แล้วถ้าใครแพ้นะ ทำยังไงรู้ปะ
โดนทำโทษ
ทำโทษครั้งนี้ก็คือยังไงรู้ปะ
จะ ทาไอ้ วาดตัวเอง
อ๋อเดี๋ยวจะให้อีกฝ่ายหนึ่งอะวาดหน้า โดยที่เอาเครื่องแต่งหน้าแม่เตรียมไว้ แล้วแต่ว่าฝ่ายนั้นจะวาดหน้ายังไงบ้าง
วัดนะ
แล้วก็ใครที่ชนะ
หนูค่ะ
จะได้กิน พิซซ่านะคะทุกคนแทนแทนแทน เดี๋ยวเราเริ่มเลยพี่อโต้ เป่ายิงฉุบกับพ่อเลย เป่ายิงฉุบ พร้อมๆกันเลยดิ 1 2 3โอ้โอ้ พ่อเลือกใคร
รู้ว่าพอเรื่องน้ำ
พ่อเลือกใคร
หอม
เลือกน้องหอม เอาเลือกใครกันแน่
น้ำ
เอาเลือกพี่น้ำ
ต้องหอมอยู่กับพี่โต้นะคะ
น้องหอมอยู่กับพี่โต้โอเค
Okay.
แล้วทีนี้ใครจะเริ่มก่อนเป่ายิงฉุบอีกรอบนึง
หนูค่ะ
หนู
เดี๋ยวสิให้พี่โต้กับตอบกับพ่อ
พ่อเพ
อ่ะพ่อแพ้
ได้ลืมก่อนหลับตาเลย
เดี๋ยว เอาผ้าปิดตาให้พ่อกับพี่น้ำเลย
น้ำจำยืนจำเดียว
เอางี้ดีกว่าเพราะว่ามันคงจะจำยากใช่ปะเดี๋ยวให้พี่น้ำเป็นคนมองเห็นคนหนึ่งอะปะ แล้วปิดตาเฉพาะพ่อ
ดูนะคอยดูนะเดี๋ยวพ่อปิดตา
เอาถ้าน้ำก็ช่วยพ่ออย่างเดียวดิ
เอาช่วยได้เดี๋ยวเวลา
ปิดตานี่เหรอ
ตาพี่โต้ก็เปิดตาน้องหอมไง
น้ำดูนะว่าไอ้แต่ละตัวอยู่ตรงไหนจำตำแหน่งเดิมไว้นะ ดูเดี๋ยวพ่อจะปิดตา
เปลี่ยนให้ยากไปเลย
พี่น้ำดูนะว่าพี่โต้เขาจะสลับอะไรบ้าง อะไร
อะไรนะจำได้ไหม
น้ำจำไหนพี่โต้สลับอะไรไปบ้าง
เดี๋ยว
พี่จำไม่ได้เลย
ข้อนี้ใช่ไหมน้ำ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้นี่ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่เฉลยเองภาพมันมีบอกอยู่แล้ว เพราะว่าแม่ถ่ายภาพไว้ก่อนแล้ว
นี่
เฮ้ย
นี่
เอ้ยความจำดีนี่นาเนี่ย
นี่
เอ้ยถ้ามั่นใจแล้วก็บอกเลยนะว่าใช่หรือไม่ใช่
ก็มันแค่สาม คิดอะไร
โอเคแล้ว
มีแมวกับกุหลาบใช่ไหมคะสลับที่กัน
นี่ค่ะแมว
โอเคพ่อก็ต้องโดนเขียนหน้า
เอามา
มาเลย
เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้ใครจะสวยที่สุด
นี่นะพ่อ อ่ะเดี๋ยวเป็นพี่ออโต้ปิดตาบ้างน้องหอมคอยมองพี่ออโต้จำได้ยังน้องหอมช่วยพี่ออโต้จำดูนะ
จำได้แล้วจำได้แล้ว หอมจำหน่อยนะ
ดูไข่สีชมพูอยู่นี่
ดีว่าพ่อ
สีฟ้าอยู่นี่สีม่วงดูยันไข่เลยนะบอกเลยไข่ที่อยู่ในนี้ พ่อสลับเลย
ใคร เฮ้ยหอมจำหน่อยนะ
ได้เลย เปิดตาน้องหอมจำอะไรได้บ้างลูก
พี่จำได้อยู่พี่จำได้อยู่ เอ๊ะเบอร์หลังว่าอยู่นี่
ดู
ไก่อยู่นี่
กลัว
เฮ้ย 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 สีอันนี้ปะ รถกับเราสลับ
น้องหอมจำอะไรได้บ้างลูก
หอม หอมไม่จำเลย หอมไม่ช่วยพี่จำเลยมาได้ละ
ทุกคนช่วยดูด้วยนะคะด้าน ที่แม่ขึ้นไว้นะคะกับภาพที่อยู่ตรงหน้าเนี้ย
พี่แพ้พ่อพี่แพ้
มันมีอะไรที่สลับปรับเปลี่ยนไปบ้าง
หนูค่ะ
แล้วก็คอมเมนต์มาพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะว่าพี่โตสลับอะไรบ้างถ้าใครจะช่วยพี่โตนะ
หนูยังไม่เอาเลย
คอมเมนต์เลย
เอาเฉลยนะคะที่พี่โตทำนะคะทุกอย่าง ถูกแต่ว่ามีหนึ่งอย่างคือไข่สีม่วงกับไข่สีชมพูสลับกันแค่นี้สรุปว่าผิดหนึ่งอย่างนะคะ
หนึ่งอย่าง
ว่าต้องดูลงโทษว่าต้องดูลงโทษ
เอาเนื้อหอมก่อน
ดูพี่น้ำแต่งหน้าพี่โตละ
อะไรเนี่ย
ตรงไหนเนี่ยทำอะไรเนี่ยพี่น้ำโอ้โห
เอ้ย
ทำไมพี่โตน่ากลัวขนาดนี้อ่ะโอ้โหพี่น้ำเขียนอะไรเนี่ยโอ้โหเต็มหน้าไปหมดเลย
มีแค่สองอะไร
<laughs>
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอเคตอนนี้ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่เมื่อกี้พี่โต้ชนะใช่ปะ แต่ลืมกินพิซซ่าไง แล้วพ่อก็ ชนะรอบนี้พ่อก็ลืมกินไอ้พ่อก็ต้องกินพิซซ่าไงกินพร้อมกันเลย
เสมอ
เสมอแต่ว่า เมื่อกี้ชนะแล้วรอบนี้พ่อชนะก็กินพิซซ่าไปพร้อมกันเลย ได้กินพิซซ่าพร้อมกันเลย
มาเด็ก
มากินพิซซ่ากันนะคะทุกคนใครที่เป็นกำลังใจมากินด้วยกันเลย
ๆกินพิซซ่าก่อน
โอ้
คนละอันค่ะ
หิวหิวหิว
ทำไมคะ
ดูตัวตลกกินพิซซ่า
มาเถอะ
<laughs> ไอตัวตลกหมดทุกคนเลยอะ กินพิซซ่าอร่อยเหรอคะเกมนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนสิ่งของใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนสิ่งของโดยที่เป็นภาพตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็มีผลไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็สัตว์นะคะ แล้วก็ครั้งนี้พ่อเป็นคนปิดตา
กระต่าย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ยังไงก็ไม่ใช่
แน่ใจป่ะ พี่โตบอกอ่ะ
ยังไงก็ไม่ใช่อ่ะ
พี่โตจะแบบว่าแกล้งหลอกหรือเปล่า
มั่นใจใช่ไหม ไม่เก่งหรอกอ่ะจริงๆเลย
ใช่ใช่จำได้ใช่ใช่จำได้
พี่โตสลับพี่โตจำอะไรได้บ้างหรือเปล่า
จำได้รู้เลยว่าพ่อผิดตั้งแต่พ่อสลับตอนแรก
หอมดูที่หอมดูสลับอะไร
อ้าวอันแรกคือสับปะรดใช่ไหม
นั่งดีนั่งดีค่ะ
ใช่
ถูกตัว H
ขออัน
โอเค
ขอ
เพนกวินโอเค
โอเค ไอผิด
I ผิดต้องเป็นกล้วย
ใช่ด้วย
ตัว P ผิดต้องเป็นตัวที
ถูก กล้วย
แล้วก็กระต่ายถูก
ถูก
กีวี
ถูก
จีราฟถูก
รับถูก
กล้วย
กล้วยพี
ต้องเป็นไอใช่ไหม
ใช่
หุบเขาถูก
ขาว
แอปเปิลถูก ตัว P แต่พ่อใส่
ทีผิด
T มาสรุปว่าพ่อผิด1 2
ใช่ สอง สามผิดสอง
ผิด2ดูหน้าพี่โต้งดูหน้าโหดร้ายมาก
ตายถึง
โหยหาความรักความเมตตา
เออ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเริ่มเลยพี่โต้ปิดตา
พอแล้ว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 พอ
น้องหอมจำน้องหอมจำ
ที่เฉยๆพอ
พ่อจำได้ว่าสลับถูกไหม
ถูก
สับปะรด ตัว H
เฮดถูก
กล้วย
กล้วยถูกไอถูก
I กระต่าย
ไอภูเขา
ภูเขา
ยีราฟ
ยีราฟกีว
กีวีีเพนกวิน
แพนกวิน P แล้วก็ T
ทีแล้วก็แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
พี่จะกินพิซซ่า เย้พิซซ่าพิซซ่าเย้
ต้นน้ำไม่ได้กินพ่อไม่ได้กินรอบนี้ โอ้
โอ้โดนเขียนหน้าด้วยใช่ไหม
เราโดนเขียนได้อีก
พ่อโดนเขียนได้อีก
โดนเขียนหน้า
ไปเลยเป็นความจำดีอ่ะพ่อพร้อมแล้ว เริ่มเลยเอ้ยโอ้โห โอ้โหพี่เต้าจัดดัก โอ้ คนหรือแมวเนี่ย อุ้ยเป็นแมวหรือหมีแพนด้าหรือลิงหรือโอ้โหงงไปหมดแล้วเป็นตัวตลกมั้ง อุ้ย
จมูกแดง
<laughs> จมูกแดง
ขอแค่จมูก
โอ้ พี่น้ำพี่น้ำแล้ว พี่น้ำแล้ว
โดน จมูกรูเล็กว่าก
แมวแมว เอ้ยจมูกแดงเป็นหนูน้อยจมูกแดง
ไม้หอมมากเลย
มีไหมหนูน้อยจมูกแดง
หอมมากเลย
โอ้โห
หอมมากเลยนะ
โอ้ พอแล้วลูกโอเค แล้วพี่โต้กับน้องหอมก็ได้กินพิซซ่า โอ้ ดูดิ เฮ้ย ดูพี่น้ำดิ
ไรหนอรักเราเท่าชีวิต
โอ้ยน่าสงสารจังเลย
เราแพ้ลูกเราแพ้
ต้องความจำดีๆไง ต้องช่วยพ่อจำไง
ขอกินได้ไหมครับ ขอกินครับ ของน้องชิ้นนะครับ โอ้ขอบคุณนะขอน้องชิ้นนะให้น้องชิ้น
ขอน้องหน่อยโอ้ต้องแบ่งปันใช่ไหม
ต้องแบ่งปันที่ได้ได้เราต้องแบ่งปันเป็นพี่น้องกัน
แบ่งปันเถอะอย่างน้อยเราก็เป็นพี่น้องกันแพ้ก็ให้น้องได้
อื
โอ
มขอบคุณเขาด้วยครับขอบคุณครั
้ ขอบคุณครับ
บ
แต่
พี่น้ำได้กินแล้ว
อ่าเดี๋ยวคำเดียวโอเค
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยจังเลย พ่อก็ได้กินแล้ว
ทำไมพ่อขอ
น้องหอมคะน้องหอมช่วยพี่โต้ใช่ไหมคะ
แต่น้องหอมกินยัง แฮม
อย่าเลย
น้องหอมช่วยพี่โต้ก็เลยชนะเลยเหรอคะ
ทำไมน้องหอมไม่กิน
สองคนนี้ความจำดีมากเลยสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่โต้ได้อะไรบ้างคะ
ความ ได้รู้เรื่องความสามัคคีกับความจำ
เพราะว่าความจำเราทดสอบโดยการที่เราขยับของความสามัคคีก็คือ คนหนึ่งต้องช่วยจำใช่ไหมเพราะว่าสามารถมองเห็นได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยจำเราก็จะออกมาคนเดียวมันก็คือยากใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้คือพี่โต้เก่งอะเนี่ยพี่โต้จำได้
น้องหอมไม่ช่วยพี่เลย ไล่คนเดียว
แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์สามหมูซ่าด้วยนะคะและถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนใจดีนะคะ กดอะไรคะกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราใช่ไหมกดติดตามเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบา
กดไลค์ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายน้องหอมบ๊ายบาย
ย